แบบนี้เป็นครั้งที่42ตรงเกับวันที่21ธันวาคม2568ข้าพระเจ้านางสาวอารยาสมสุขหวังขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทลาเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุน หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตาลยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมมันตาจักวาเรสุ อัตราคัสันตุเทวตาสัตรมังมูนีราชาสัสสุนันตุสักขะโมคะทางสักเคกาเมจารูเปคิอริสิการัตเตเจจันตะนิเขวิมาเนทีเปรเทจะคาเมตารุตาลุวะนะคะหาเนเคหวัตถุมหิเคเตภูมามเจยันตุเทวะชะลัทะละวิสเมยักษะคันธรรมพระนาคาตินทันตา สันติเกยังมุนิวะระวะเจนะงสาทะโวเมสุปันตุธรรมาสะสาวนาการโออายาัมปะทันตาธรรมาสะสาวนาการโออายัมปะทันตาธรรมะสาวนาการโออายัมปะทันตาบทสวดดับการสิทธิคาถานนโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทส่วนสัจจกิริยาคถานัติเมสรนังอันยังพ si ุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสองทิเมหโหตูสัพพทานัติเมสรนังอันยังสังคมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสองิเมหโหตูสัพพทานัติเมสรนังอันยังสังคมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสองทิเมหโหตูสัพพทาบทส่วนมหาการุนิโกนาโถติอธิกาคามหาการุนิโกนาโถอัถยสัพพะปานินาง ปูเรตวะพระมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหนตุสัพพุปทวามหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินางปูเรตวะพระมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหนตุสัพภุปทวามหากาลุนิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปูเรตวะพระมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหนตุสัพพุปทวา บทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกังสมัยังภะควาสาเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสนิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมะเตหิภิกขุชาเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทัสสาหิจโรกะทาตูหิเทวตาเยฟูเยนาสันนิปฏตาโหติภะคาวันตังทัสสนายาพิกุสังคันจะ อาทาโคจตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอต้ท้โหสิอยังโขพะควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคะสะัตทิงปัญจามาเตหิพิโุสเตหิสเพเหวอารหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพะคกวันตังทัสะนายาพิคุสังคันจะ ยานูณะมายยมปิเยนะพักขวาเตนุปัสสังกะเมยมามะอุปัสสังกะมิตวาพักขวะโตสันติเกปจเจกะคาถาพาเสยยามาติอาทาโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะระวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังภสษารยาประปาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพักขวะตปุระโตปาตุระหังสุ อาทาโคตาเทวตาภักขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสูตเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภักวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวัตนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตภาอิมังธรรมมสะมะยังทักิตายะวะอปราชิตาสังคันติอาทาโคอปราเทวตาภักวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระพิกขโวสัทธา สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังโสสารธิวะเนตานิคา้าเหตะเหตตาวัยอินทริยานิลักขันติปันธิตาติอาถโคอ,อป,ปราเทวตาภควโตวสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปะรีคังอินทัขิรังโอหัจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาตสุทันตุสุสนาคาติ อาทะโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเจจิพุทธังสนังคาเตเสนาเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติาอาทะโขภควาภิขุอมันเตสิเยปุเยนาพิกขเวทัศส,สุโรกาทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาถาคาังทัศานายภิขุสังคันจะ เยปิเตพิกเวอาเฮสุงอติตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปารมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเฮสุงเสยยะถาปิมายหังเอตารหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคาตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตับารมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติ เยยะถาปิมายหังเอตารหิอาจิตคิามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนถาสาทุก,กังมะนะสิกะโรธะภาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภักขวโตปจัตโสสงภักขวะอจจอขวเอตะทาวุตะ สิโลกะมะนุกัสสมิยถาภุมมาตัสิตาเยสิตาเคริคัระรังปะหิตัตาสมาหิตาปุถูสีหาวาสัสล,ลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะนะมะนาวิลาพินโยปัจจะสะเตยต ตวะเนกปิละวัชเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนเนลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาะธาภิกขะโวเตจะอาตปะมะกะรงสุตวะพุทธศาสาสนางเตสัมปาตุระหุญาณอมนุษสานะทัศนางอเปเกสตะมัทกขุงสาหสังอัฏฐสัตตริง สัตตังเอเกสหัสสานังอามานุสสานะมัทธสูงอเปเกนันตะมัทขขงทิสาสาภาสาภะูดาอหุงตันจักสัพพังอภิญญายะวาวิาคิตวานะจักขุมาต,ตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานถาพิกขเวพิกขโว เยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุบุพโสสัตตะสหัสสาวยขาภุมมากปะบีละวัชวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัตสิโนโมทามนาปิกขามุงภิกขุนังสมิติงวานังฉะสหัสสาเหมะวตายขาอนลตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัตสิโนโมทามนาปิกขามุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาสาตาคิรา ติสาหัสายขานันตะวันิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสราสาสาหัสายขานัตะวันิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามงพิกุนังสมิติงวนังเวสามมตตาปัจจสตายขานันตะวันิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานัง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลัสตะนิเวสะนางปิญโยนางสตาสหัสสังยัขษนางปะยิรูป,ปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาขาสมิติงว่านางปุริมันจาาทิสังราชาทาัตตะรัถโธปาสาสะติ คันทพา,านังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตาสาภะวโวอินธมานามหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันณวันโตยศสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนางสมิติงวนังทักขินันจัติสั่งราชาวิรุธโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตาสาภะวโวอินธมานามหาพราอิทิมันโตสุติมันโตวันณะวันโตยศสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนางสมิติงวนัง ปชิมัยจ่าที่สั่งราชาวิรูปรโขปัสสาสตินะคะนางอาทิตปติมหาราชายา,าสิโสพุตปิตัาสสาะพระหาโวอินทมนามหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาปิกามงพิกุนางสมิติงวนงัง อุตรังจ่าที่สั่งราชากุเวโรตปาัสาสติยักษขานังอธิปฏิมหาราชายัสชิโสปุตตปิตสาสะพระหบินทมานามหาพลาอิทธิมันโตสุติมันโตว,วันะว,วันโต,ววนตยัชิโนโมทัมานาปิกามงปิกุานางสม,มิติงวนังปุริมาทิสังทะตะรัตโถทัคิเนนะเวรุธะโกปสิเมนะวิรูปะโขกุเวโรอ,อุตรังที่สัง จตารเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมาทันทันละนามานาอัังสุวะเนกปิละวัชเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจะนิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสตโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะอัปปาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจากขันธโพณโรราชาชะโนสโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพระโรสุริยวัชชา,าเอเตจันเยจาราชาโนคันทัภพพาสหาราชุภิโมทธมานาภิกามุงพิกุนังสมิติววังอาถาคูนาพระสานาคาเวสาลาสาหาตัชากากัรมพระลักตรา อาคูปายาคาสหายาติพิยามุาทัตรารัาจะอาคูนาคายาส,สินโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสัมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสหาหรันติทิพาทิชาปะิวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะณะมัชปตตาจิตลาสุป,ปันนาอิติเตสะนามังอะ พยันตานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสาระนะมังสุพุทธังชิตาวัิระหัตเธนะสะมุทังอสุราสิตา พาตะโรวาสะวเสเตอิทธิมโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุตาทานะเวคัสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราทโทนุจีสหสะสาตันจะพาริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนัยหิตวาพาระดิเสนางราหุพัฒะมปาะมุงสะมะโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนาง อาโปจัเทวาปัตถวิจเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสะสะหะเมตากุรุณากายิกาอาคูเทวายาสจิโนทัศเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตทัสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติวณังเวนฑูจะเทวาสหะลีจะอะสมาจะทุเวยะมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตากขัดตานิปุรักิตวาอาคูมันทะวะลาหากา วะสุนางวาสะโวเโสโโสกโกปาคะปุรินทะโททัเ,เททสเตทัศตากายาสัพเพนานตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยัสสิโนโมทมานาปิกามุงพิกุนางตมิติงวันังอาถาคูสหภูเทวาชาละมัคคิสิขาริวะอะรินทักกาจะโรชาจะอุม,มาบุพภนิพาสิโนวัดุนา สหธรรมมาจะอจุต้าจะอะเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัศเตทะสถากายาสเพนนัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทัปนาพิกะมงพิกุนังสมิติงมะนังสมานามหาสมนามนุษสามนุษสุตตมาขิทาปะทูสิกาอาคูอาคูปะอาคูมะโนปัทูสิกาอาสาคู หะรโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัเสตทัสถากายาสัเพนนัตะวนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต,นตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุนั่งสม,มิติงวานางังสุก,กามหา,าสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวขานะสาสะหาโอทาตคไคหาปะมุขาอ,อาคูเทวาวิจักขนา สัทธามตาหาระขะชามิสกาจยาสสิโนธนะยางอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัเสเตทัสทากายาสเพนนตะวีิโนอิทิมโตชุติมโตวนณวันโตยาสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันถักาจยาสสิโนสัมภิตกากะ ลามาเสถาโชตินามะจะอาสะวานิมมานาระรติโนอาคูอาถาคูปารนิมิตาทัเสตทัสถากายาสัพเพนะนาตะวัน,นิโนอิทิมโตชุชชติมโตว,วันวันโตยะสัชินโนโมทามานาพิกะโมพิถุนังสม,มิติงวันังสัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนะนาตะวนนิโน นามนวเยนะอาขันโฉงเยจันเยสัทิสาสหาปวุทธะสาติมัคขีลังโอคาตินะนมะนาสวังทักเโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปารามะโตจะปุตตาอิทิมตโตสหสันนังกุมาโรโอติสโจสจะโสปคะสมิติงวะนางสาหาสัสพ,พัมมะโลกานังมหาพัมมาพิพิษ ติดทัติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเซอิสลาอาคูปเจกะวะสะวัตินโนเตสัญจะมัชชะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัพเอพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมะเกมารเสนาอภิก กามิปัสสกันหัสะมันธิยังเอทะคันหัทะพันธะะราเกนะพันธมัทุโวจะมันตาปาริวาเรถะมาโวมุนจิตทะโกจินางอิติตตะมหาเสโนกันหะเสนางอัตเปสเยปานินาตาระมาหัจะสรังกตะวะเพระวังยถาปวุสสะโกเมโค ธานะายันโตวสวิชุโกตะทาสโสปัจจุทาวติสังกุธโธอสัยังวเสตันจะสัพังอภิญญายะวาวกิตวานะจักขุมาตตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนสาภิกขโวเวตจะอาตปะมกระดงสุดตะาพุทธศาส,สานางวีตะ ราเคหิปากาาุงเนสังโลมัปิอิชยยงสัเพวิชิตาสังคามาพระยาติตายาสาสิโนโมทันติสาหะภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติบทสวนจุนลราชยยปกรณนะโม,มเมพุทธเตชะสารัตนะตะยธรรมิกาเตชะปาสิทธิปัสสีเทวา นารายะประรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีรักากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชะยาปสิทธิพะวันตุเต ชยยะชยยะธรณีธรณีอุทคธิอุทคธินาธีนาธีชยยะชยยะค้าคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนณเมรุราชพลนรชีชยยะชยยะคัมพีระสมพีนาเคนทะนาคีปิสาจภูตะกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตตาโรคีชยยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยยะชยะวรุณะมุขศัตตาชยยะชยะจำปาธินาคกุ ละคันถกชยยะชยะคัจฉคนนตุรงสุกะระผูชงศรีหะพยาคาธีปาชยยะชยะวัดุลณมุขยาตาชิตาชิตาเศนาลีปุณสุทธินรดีชยยะชยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะธารณีตะเลสัทธาสุชยาชยยะชยะธารณีสารตินสทาชยยะชยะมังกราตัญญาภะวเคชยยะชยะวัดุลนยเข ชยชยรักษาเสสุรภูชาเจชาชยชยพรเมทักนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมะเหสุโรหโรหินเทวาชยชยพรมมาสุรโขชยชยนาโควิรุธหโกวิรุปโขจันติมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตะร,รัตถโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาถโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยะราโมพะวันตุเตชัยยะธมโมจากสังโคจากทัสะปาโลจาชชยยกลางเอเตนะชยยเตเชนะชยยะ โสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศาสติมัตโตอยังมรัชจจะปปิมัตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมธิตาชัยยะตถาพมะขนามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสติมัตโตอยังมารัชจจะปปิมัตโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมสิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสีโน ชยโยปิพุทธศาสสิริมาโตอายังมรัชจะกปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาเทวขณะมเหสิโนชยโยปิพุทธศาสสิริมาโตอายังมรัชจะกปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปันนักขณะมเหสโนชายโยปิพุทธศาสสิริมาโตอายังมรัชจะกปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตานะคะขณะมเหสิโน ชายโยปิพุทธศาสตริมัตโตอายังมารัตจาปาปิมัตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาสัพหมขณาเหสิโนชยยันโตโพธิยามูเลสกัานังนันทิวัฒโนเอวังติวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเลอปราชิตาปัลลังเกีเสปัตถวิปโปเคเลอภิเสกสัพพพุทธนางอคขปโตปโมทติ สุนักขัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขะโนสุมุหุดโตจะสุยิตถังพรมะจาริสุปทักขินังกายะกามังวาจากามังปัทขินังปัทขินังมโนกามังปนิสิเตปัทขินาปัทขินานี้กัตตะวันะลัพันตเถปทักคิเนเตอัถฐลัทธสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอะโรคาสุขิตา โะสะหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอสมิงฐานในอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาหนตุสัพพธารักขันตุสัพสพสัสตานังรักขันตุชินาสาสานังยากาติปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตะกาเลปวสสันตุ วสังวัสสาวราหากาโรคาสุป,ปันทะวาเตสังนิวาเรนตุจาัพพธากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาละหัง